ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ณ แหล่งนี้ที่พักพิง ณ แหล่งนี้ เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณ แหล่งนี้แหล่งศึกษาประวัติทหารเรือไทย ณ แหล่งนี้สายธารใจ ไหลสู่เรา กองประวัติศาสตร์กรมยุทธศึกษาทหารเรือครับ
การที่ประเทศยังคงความเป็นชาติที่ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของใคร ให้พวกเราได้อาศัยบนพื้นแผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้อย่างสงบสุข เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเสียสละกอบกู้เอกราช อีกทั้งเหล่าบรรพบุรุษที่ยอมสูญเสียเลือดเนื้อและชีวิต ในการปกป้องบ้านเมืองเพื่อดำรงไว้ซึ่งเอกราชและอำนาจอธิปไตย กองทัพเรือกำเนิดควบคู่มากับการสร้างอาณาจักรไทย โดยที่กองทัพไทยในสมัยก่อนนั้นมีได้แบ่งแยกออกเป็นกองทัพบก กองทัพเรืออย่างเช่นในสมัยปัจจุบัน หากยาตราทัพไปทางบกก็เรียกว่าทัพบก หากยาตราทัพไปทางเรือก็เรียกว่าทัพเรือ ซึ่งการจัดระเบียบการปกครองบังคับบัญชากองทัพไทยนั้นยังไม่มีแบบแผนที่แน่นอน ยามศึกสงครามได้ใช้ทหารทัพบกและทหารทัพเรือรวมๆกันในการยาตราทัพเพื่อทำศึกสงคราม เรือเป็นพาหนะในการลำเลียงทหารและเครื่องศาสตราวุธ นอกจากจะสามารถลำเลียงเสบียงอาหารได้คราวละมากๆแล้ว ยังสามารถลำเลียงอาวุธหนักได้สะดวกและรวดเร็วกว่าทางบก จึงนิยมยกทัพไปทางเรือจนสุดทางน้ำแล้วจึงยกทัพต่อไปทางบก กิจการทหารเรือดำเนินไปจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงได้มีการจัดทหารให้เป็นแบบตะวันตกโดยแยกทหารบกทหารเรือออกจากกัน ทั้งนี้กองทัพเรือนั้นมีประวัติการรบทางบกและทางเรือที่สำคัญหลายเหตุการณ์อาทิเช่นวิกฤตการณ์รศ.112 เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างสยามกับฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสใช้กำลังเรือรบตีฝ่าแนวป้องกันที่ปากน้ำเจ้าพระยาต่อมาได้ประกาศปิดอ่าวไทยและยื่นข้อเรียกร้องจากไทยทำให้ไทยยินยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและเสียค่าปรับถึง3 ล้านฟรังนับเป็นวิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงในประวัติศาสตร์ไทยซึ่งเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2436 การรบที่เกาะช้างหรือที่รู้จักในนามยุทธนาวีเกาะช้างเป็นเหตุการณ์รบทางเรือที่เกิดขึ้นในกรณีพิพาทไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ไทยเรียกร้องให้ปรับปรุงเส้นแบ่งเขตแดนไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศสเสียใหม่โดยใช้แนวร่องน้ำลึกเป็นเกณฑ์ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศหลักความยุติธรรมและให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงที่ฝรั่งเศสยึดไปจากเหตุการณ์รศ.112 ให้ไทยเป็นผลให้เกิดการรบทางบกตามแนวชายแดนและการรบทางเรือที่บริเวณด้านใต้ของเกาะช้างจังหวัดตราดเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2484 ซึ่งเป็นการรบทางทะเลครั้งเดียวในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญคือวีรกรรมดอนแตงเป็นการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 เป็นเหตุการณ์กู้เรือตรวจการลำน้ำ 123 สังกัดหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงของฝ่ายไทยที่ถูกระดมยิงจนเกยตื้นซึ่งมีผู้เสียชีวิตอยู่บนเรือและทหารลาวก็ยังคงระดมยิงขัดขวางการกู้เรือเพื่อนำศพผู้เสียชีวิตออกมาพลเรือเอกสงัดชลออยู่ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรักษาราชการผู้บัญชาการทหารเรือในขณะนั้นจึงได้บัญชาการด้วยตัวเองและได้กล่าวประโยคอมตะไว้ว่าถ้าเอาศพคืนมาไม่ได้ก็ต้องเพิ่มศพเข้าไป จนทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ ในปัจจุบันการจัดกำลังทางบกและทางทะเลของทหารเรือไทยนั้นถือว่ามีศักยภาพเพียงพอต่อการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันท่วงทีและยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยอีกทั้งยังฝึกฝนกำลังพลให้มีความสามารถในการดำเนินการรบหรือการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆทางธรรมชาติและยังพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนอยู่ตลอดเวลา นอกจากภารกิจที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติแล้ว กองทัพเรือยังมีภารกิจสำคัญในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว รวมถึงเส้นทางเดินเรือ ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจของชาติอย่างมหาศาล แต่ทว่า กองทัพเรือนั้นยังขาดกำลังรบใต้น้ำซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งกับการทำสงครามในสมัยปัจจุบัน ถ้าหากกองทัพเรือมีเรือดำน้ำมาประจำการ ก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการรบทุกมิติ ทั้งผิวน้ำ ใต้น้ำ และทางอากาศ และถึงอย่างไรก็ตาม ภายใต้ผืนแผ่นดินไทยอันร่มเย็นนี้ กองทัพเรือจะยืนหยัดปกป้องและคุ้มภัยแก่พี่น้องประชาชนชาวไทย จะดำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินตลอดไป ด้วยความรัก เอกราชและอิสรภาพของประเทศที่มีมามิอาจตั้งอยู่ได้หากปราศจากความสามัคคี ความกล้าหาญ ความเสียสละ และการอุทิศเลือดเนื้อของบรรพบุรุษเพื่อให้ลูกหลานได้มีที่อยู่อาศัย เราทุกคนควรมุ่งมั่นทำแต่ความดีงามให้แก่ประเทศ เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินตลอดไป